สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆ หนาวๆ อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพากันไปซื้อของ อุปกรณ์ใช้งาน สำหรับสิเอาไปขายเปิดตลาดช่วง Christmas นี่จ้ะ ไปกับลูกสาวหล้ามื้อนี้ มาร้านเมโทรจ้ะ
La société PLS pour son point conseil. Merci.
เฮาก็สิมาซื้อน้ำตาลกับพวกแป้งจ้ะ เพราะว่าลูกสาวหล้าเพิ่นก็มีงานพิเศษเฮ็ด ก็คือทำเบเกอรี่จ้ะ จะเป็นจำพวกขายส่งจ้ะ บ่ว่าสิเป็นแป้ง เป็นน้ำตาล เป็นหยังก็แล้วแต่ ทุกอย่างที่เฮาสิเฮ็ดขนม บรรดาเครื่องดื่มเตรียมไว้ใส่บุญ Christmas New Year อันนี้คือพิเศษสำหรับน้องสาวหนูชนเด้อนี่เด้อ ทุกอย่างก็อยู่ในราคาขายส่งจ้ะพี่น้อง มันก็ถูกๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องซื้อส่วนหลายนั่นแหละ เครื่องใช้ในครัวสำหรับเฮ็ดขนมจ้ะ ราคาขายส่งนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเห็นในคลิปวิดีโอของไอดาหั้นนะ มีเครื่องโชว์ คือบรรดาร้านอาหารน่ะ บ่ต้องตกใจจ้ะ <laughs> เฮามาเบิ่งบ่อนเพิ่นขายเห็ดจ้ะ นี่แม่นเห็ดชีรอนที่แบบว่าเฮาไปเก็บมื้อนั้นพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งมันเบิดหน้ามันแล้ว มันก็อยากแพงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็ถืกกว่าในตลาดจ้ะ ดาสิเอาไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ จะมีสีส้ม สีม่วง เอาไปผัดให้ดูดี สีสวย เพื่อนๆ ดูนะคะ ดาสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้แม่นดอกไม้มาแต่ทางบ้านเฮาจ้ะ เพิ่นสิมีมาขายอยู่นี่ แต่ว่าขายแพง หูดับตับไหม้เด้พี่น้อง อยู่นี่ก็ได้ อันนี้แม่นดอกอัญชันบ่นี่พี่น้อง คือสิแม่นเนาะ คือสิแม่นจ้ะ มีกล้วยไม้จากไทยใส่แพ็ค หกดอก 6 ยูโร 70 พี่น้อง จะเข้าเดือนธันวาแล้ว เฮาก็ต้องมีการเตรียมงานไว้ต้อนรับเทศกาล Christmas แม่นบ่พี่น้อง อารมณ์ก็สดชื่นขึ้นมาทันที เวลาเฮานึกถึงแบบว่าซานตาคลอสสิเฮ็ดจัดงานปีใหม่ท้ายปีจั่งซี้เนาะ อารมณ์นี่มันม่วนขึ้นมาโลดแม่นบ่ หรือว่าเพื่อนๆ คิดยังไง นี่สำหรับดานี่ ดาไปเบิ่งแนวนี้นี่ ดาคือรู้สึกว่าแฮปปี้ แบบเบิ่งแล้วมันได้อารมณ์นะจ๊ะ ก็บ่มีหยัง เพียงแต่ว่าดามาแชร์ให้เบิ่งว่าดาหั้นมาซื้อสินค้าที่เขาขายส่งให้พวกเฮ็ดธุรกิจน้อยๆ แล้วก็ดามีโอกาสได้มา ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆ ดูจ้ะ บ่มีหยังจ้ะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า